สวัสดีครับ อ้นครับรถบ้านโลมาน้อย วันนี้มาดูรถ ที่ระดับราคาไม่ได้แพงมากครับ 220,000ครับ ย้ำว่าแค่ 220,000ได้แบรนด์ ISUZU ได้ Highlander ได้ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ออกรถ 14,000ผ่อนเดือนละ 5,590 บาท ผ่อนแค่ 5 ปี ย้ำอีกทีว่าแค่ 5 ปีนะ มาดูกันว่ารถอายุเท่านี้มันเป็นยังไงกับสภาพจริงๆเลย คุยเยอะเดี๋ยวมันจะเจ็บคอครับ ดูตามสบาย ดูซิมันเน่าไหมหรือมันยังไงไหม ดูเอาเอง
ผมฝากไปติดตามข่าวสาร
ถ่ายข้างหลังด้วยครับ ข้างหลังด้วยครับ
ไว้ก็ด้วยกันนะครับ มีมาตรการช่วยเหลือ
เบาะคนขับครับ คอนโซลอะไรต่างๆพวงมาลัยครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะ ข้อหนึ่งเลยนะ แอร์เย็น ข้อสองครับ ภายในไม่เน่าครับ คือ อายุ 15 ปีอะรถกระบะยกสูงอะขนาดเนี้ย อันนี้ไม่ผมไม่ได้แบบอวยรถตัวเองนะ อวยนิดนึงก็ได้ ผมว่าไม่แย่เลย นะ นี่ ด้านขวาแล้วเนาะไปด้านหน้ากันมานะครับ ถ่ายไปเลยครับ ถ่ายมันชัดๆเลยครับ วนไปเลยครับ ย้อนไปเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เป็นปี 05 ครับ รุ่นเนี้ย ตอนมันออกมาครับ นี่คือ Common Rail ตัวแรกเลยครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ Common Rail แล้วนะ มันจะเป็นอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านไงระหว่างเครื่อง Direct เปลี่ยนเป็น Common Rail ตัวนี้เป็น Common Rail แล้วนะ มาดูกันด้านซ้ายต่อนะครับ ใช่ครับ ยางปลายปี 19 ครับ เพิ่งลงพื้นครับ ดูครับ นั่งในรถคันนี้แล้วอยากใส่เสื้อหนาวครับ แอร์หนาวมาครับ ด้านหลังกันดีกว่าครับ ปีนไปถ่ายคงไม่ดีครับ ยืนมันแถวๆนี้ครับ ดูสภาพไลเนอร์อะไรต่างๆ ดูทะเบียนด้วยครับเผื่อถูกหวยครับ แอน พูด ต่อผมนั่งแล้วนะผมเมื่อย จะบอกว่า ซื้อรุ่นนี้นะ สบายใจได้อย่างหนึ่งครับพี่ อีก5 ปี 10 ปี 5 ปี 10 ปีนับตั้งแต่วันนี้ ไอช่วงโควิดเนี่ย นับตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลย5 ปี 10 ปีผมมั่นใจครับอะไรมีขายขอให้มีตังค์ไปซื้อมันนะครับ ทำไมผมพูดงี้ครับ อีซูมังกรทองปี 95 มีอะไรขายไหมครับ อีซูหน้าหนู ปี 96 มั้งถ้าจำไม่ผิด หรือดราก้อนไอปี 98 มีอะไรไหมครับ มีร้านอะไรที่ไหนบ้างครับ ที่มันไม่มีอะไรรุ่นพวกนี้ขายช่วยบอกผมหน่อย ร้านอะไร ทั่วไปยังไงก็มีครับ แล้วก็จะบอกว่าข้อดี ISUZU ครับรู้ๆกันอยู่แล้วครับ โคตรทนเลยครับ นะครับทีนี้คันนี้ผมบอกก่อนนะผมตั้งราคา 220,000 ผ่อน5 ปี 5 ปีไม่ใช่6นะกลัวเผลอพูดว่า6 5 ปี แค่5 ปีผ่อนเดือนละ 5,590 บาท ออกรถใช้เงิน 14,000 ครับ ทำไมครับทำไมผมไม่ขายรถคันนี้แบบฟรีดาวน์แล้วผ่อนแพงกว่านี้ ผมต้องการคัด ถ้าพูดตรงๆกันตรงๆอะเนาะ เข้าโรงพยาบาลเข้าห้างเขายังคัดกรองเลย ที่เอาปืนมายิงหน้าผากอะครับผมก็อยากจะคัดกรองลูกค้าเหมือนกัน ไม่อยากขายแบบฟรีดาวน์ครับผมขายอย่างนี้ดีกว่าผ่อนถูกหน่อย แต่อยู่ต้องลูกค้ายังต้อง มีการใช้เงินออกรถนะครับมาดูตรงนี้กันนะ กี่นาทีแล้วอ่ะ5ใช่ป่ะโอเค ถามว่าคันนี้ ด้วยอายุ ต่างๆเนี่ย แล้วสภาพเนี้ยครับ สภาพอย่างที่เห็นจริงๆนี่เลยครับ กล้าพูดเลยครับว่าไม่ขี้เหร่ครับ เจ้าของเก่าดูแลมาผมว่าถือว่า ผมไม่กล้าพูดคำว่าดูแลรักเท่าเมียรักเท่าลูกนะแต่ถือว่าดูแลรถดีเพราะไม่งั้นน่ะ15 ปีเละเละครับเละเละเทะหมดนะครับ ผมพูดเรื่องยางไปยังนะลืม ยังใช่ป่ะโอเค คันนี้ <coughs> ยางปลายปี 19เพิ่งแตะถนนไม่นานครับ ของพวกนี้โกหกกันไม่ได้ครับดูครับถ่ายนะครับ ถ่ายเลยครับ นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวลืม เลขไมล์230,000กว่ากิโล นะครับ ไมล์แท้ๆเลยสบายใจได้นะ อายุขนาดนี้ไมล์30,000ผมว่า มันไม่ใช่หลักถ้าล้าน30,000ไม่แน่นะครับโอเคย้ำอีกที ออกรถ 14,000เนี่ยจ่ายตังค์ 14,000ผ่อน5 ปี 5,590 บาท5 ปีจบไม่ต้องคุยเยอะ นะรถมันถูกๆแหละไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ขายแบบกลัวคนไม่ซื้อครับขายแม่งถูกๆเลยนะครับฝากเบอร์โทร 081-485-0000 081-485-0000 ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ